สวัสดีครับเพื่อนครับ เดี๋ยววันนี้มาซ่อม อ่ามีชิ้นงานส่งมาสองชิ้นงานนะเพื่อนครับ ก็เป็นเครื่องหนีบผมนะครับนะครับ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ น่าจะเป็นของ เค ซี แอล นะครับนี่ครับ ก็ใกล้เคียงกับตัว V Super Inter นะครับ เห็นไหมครับ ก็บอดี้คล้ายกันเลยนะครับทำทรงเดียวกันนะครับ และอย่างหนึ่งก็จะเป็นงานของ ของ ดิจิตอลนะครับ เป็นของ Family นะครับนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาซ่อมอะไรที่มันง่ายๆก่อนนะเพื่อนครับ ก็จะเป็น เครื่อง หนีบผมนี่นะครับที่ง่ายสุดแล้วนะ อาการก็คือ ไฟไม่เข้านะครับ ผมก็จะเสียบไฟนิดนึงนะครับ กรณีไฟไม่เข้านะเพื่อนครับนะครับ อย่าเพิ่งเอามือไปกดเลยนะครับ เพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไปนะเพื่อนครับ ดูนะครับ เห็นว่าไม่มีไฟนะเพื่อนครับ โอ้โหปุ่มก็กดยากเลยนะอ๋อนี่ฮะ ครับ ไม่ติดนะเพื่อนครับ นี่ครับ พอมันไม่ติดเราถึงจะต้องแกะรื้อเข้าไปข้างในนะเพื่อนครับ ต้องเทสในลักษณะนี้ก่อนนะครับ ดูให้ดีครับว่ามันมี ตรงจุดไหนสายอะไรมันขาดหรือเปล่านะเพื่อนครับนะครับ เบื้องต้นมองดูแล้วก็สายก็ปกตินะครับ แต่ยังไงก็ต้องวัดสายก่อนนะเพื่อนครับ การที่เราจะวัดสายได้ก็ต้องแกะรื้อ ในส่วนของชุด ตัว control นะ ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้มีอะไรครับ ฝั่งนี้เคยซ่อมแล้วนะครับ รุ่นนี้ครับ นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ไขน็อตออกหมดแล้วนะครับ เพื่อนก็แกะ เจ้าตัวแผ่นตัวนี้จะเป็น เหมือนกาวสองหน้านะครับ ตรงจุดนี้นะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ไม่งั้นก็จะแกะไม่ได้นะเพื่อนครับ ใช้คัตเตอร์ก็ได้ไขควงก็ได้ครับ แกะไปเลยครับ เป็นคราบกาวเฉยๆครับ แกะออกครึ่งหนึ่งกันเพื่อนครับ ผมก็จะแกะครึ่งหนึ่งกันเพื่อนครับ ถึงจะแกะตัว body ออกได้นะครับเพื่อนครับนี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนครับ เห็นไหมโอ้โหนะ โครงสร้างข้างในเอานะเพื่อนครับ ดูฝุ่นดูอะไรนะครับ เพียบเลยครับ เออ เห็นสายเขาไหมครับเพื่อนครับ สายอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่สายไฟนะเพื่อนครับ ผมก็จะวัดในเรื่องของสายไฟก่อนนะว่ามีไฟเข้ามาเลี้ยงตัว เครื่องหนีบผมหรือเปล่านะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะมาวัดในส่วนของตัว แผ่นทำความร้อนครับเพื่อนครับ อยู่ตรงนี้ครับ ก็บอร์ดก็ไม่ทำงานเลยนะเพื่อนครับที่เขาทำ ปกติจะต้องต่อมาที่บอร์ดนะครับอันนี้ รุ่นนี้ทำงานย้อนกลับมาตรงจุดนี้นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ อ่าถ้าเกิดมี Super Inter จะต่อเข้าตรงนี้เลยนะเพื่อนครับ ต่อเข้าตรงจุดนี้เลยนะครับ อันนี้คือย้อนมาตรงจุดนี้นะครับไฟ เอ ซี ย้อนมาด้านนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับก็ ก่อนที่จะ ซ่อมเครื่องหนีบผมสำหรับงานจีนที่ราคาถูกๆแบบนี้นะเพื่อนครับ ซ่อมกับซื้อใหม่แทบจะ พอกันนะเพื่อนครับเพราะว่า กรณีที่ เราซ่อมไม่เป็นหรือว่า ตรวจเช็คอะไรไม่ได้ไม่เป็นนะครับแล้วส่งซ่อมนะครับก็บอก เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าเลยว่าการซ่อมเครื่องหนีบผมที่ราคาหลักร้อยอย่างเงี้ยนะครับใช้อะไหล่ใหม่หมดนะครับแล้วก็ ราคา ซ่อมกับซื้อใหม่ก็พอกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีแผงวงจรอะไรที่ซับซ้อนนะครับเหมือน คือ body เขาตัวเดียวกับของ V Super Inter ที่ราคา เป็นพันกว่าบาทนะครับแต่ตัวนี้มันราคาหลักร้อยนะครับ เพื่อจะสังเกตว่า ไฟวิ่งเข้ามานะครับไฟวิ่งเข้ามาแล้วก็ กระจายไปที่ตรง แผ่นทำความร้อนสองแผ่นเลยนะครับนี่คือการทำงานของเขานะผมจะบอก เล่าให้เพื่อนฟังนะครับนี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับว่ากระจายไป อย่างนี้พูดง่ายๆคือเสียบไฟ ตัวนี้เป็นแค่สวิตช์ในการ สะพานไฟข้างหนึ่งนะครับ ไฟเส้นนี้นะครับวิ่งเข้าไป ไฟเส้นนี้วิ่งเข้าไป แล้วก็แยกไป แผ่นทำความร้อนสองแผ่นนี้นะครับ อีก อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะวนกลับมา ทำตัวนี้หลอกขึ้นมาเหมือนเหมือน V Super Inter นะครับทำหลอกขึ้นมานะครับตัวนี้ครับ ไฟตัวนี้ ดับนั่นหมายความว่า แผงวงจรช่วงใดช่วงนึงเขาทำเป็นอนุกรมไว้พูดง่ายๆนะครับทำเป็นอนุกรมไว้นะครับวิ่งมาอย่างเงี้ยทำเหมือนทำเหมือนของแท้เลยนะครับ การเดินสายไฟของเขานะครับวิ่งไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็วิ่ง วิ่งเป็นอนุกรมไปแผ่นทำความร้อนแผ่นที่หนึ่งแผ่นทำความร้อนแผ่นที่สอง แล้วก็วนมาที่สวิตช์ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับเนี่ยวนมาตรงนี้นะคุณเห็นไหม ตรงจุดนี้นะผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังนิดนึงนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ นี่ครับเขาวนมาตรงจุดนี้นะวนมาแล้วก็คอมด้วยค่า R ตรงนี้นะครับ คอมด้วยค่า R ตรงนี้แล้วก็มาตรงที่สวิตช์นะครับ พอสวิตช์เพื่อนๆจะสังเกตว่า มันเหมือนปรับอุณหภูมิได้ถูกต้องไหมครับเขาจะเขียนไว้ในนี้มัน ร้อย องศาร้อยยี่สิบองศาร้อยแปดสิบองศาถึงสองร้อยสิบองศา นะครับแต่จริงๆแล้ว ไม่มีเลยนะครับ มันหมายว่าเสียบเข้าไปมันก็เปิดสวิตช์ครั้งเดียวมันก็ทำงานเลยนะครับ แต่เขาลดแรงดันไฟ ไม่ใช่ลดแรงดันไฟเลย ค่า R ตัวเนี้ย เป็นเป็น R ที่ จ่ายไฟไม่ให้หลอดขาดนะครับสำหรับเจ้าปุ่มตัวนี้นั้นนะครับ เวลาเรากดปุ่มเนี่ยมันคือสวิตช์ในการเปลี่ยนโหมดหลอดไฟแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอุณหภูมิปรับที่แท้จริงเลยเห็นไหมว่าไม่มี MOSFET หรือไม่มี ค่าความต้านทานอะไรเลยนะครับ มีแค่ ค่า R ตัวนี้ในการเลี้ยง หลอดไฟเฉยๆนะครับเพื่อนๆจะเข้าใจว่ามันสามารถปรับความร้อนได้นะครับ จริงๆมันมันมันปรับอะไรไม่ได้ครับ พอเรากดเข้าไปหลอดไฟหลอดที่หนึ่งก็ติดกดเข้าไปครั้งหนึ่ง ก็คือสวิตช์เป็นตัว สวิตช์ตัวนี้มันเป็นสะพานไฟอยู่ประมาณสี่ครั้งนะพูดง่ายๆครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ กดครั้งที่หนึ่งมันก็จะวิ่งมาเส้นนี้นะครับ กดครั้งที่สองวิ่งมาเส้นนี้ กดที่สามวิ่งเส้นนี้ หลอดไฟก็เปลี่ยนไปตามสวิตช์เฉยๆนะ ไม่ได้เกี่ยวกับการเร่งอุณหภูมิอะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานแท้นะครับ พอเรากดสวิตช์ครั้งหนึ่งปุ๊บ มันจะวิ่งมาที่สมมติว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาก็จะวิ่งไป ผ่านตัว MOSFET หรือว่าผ่านกระบวนการทำงานที่เขาออกแบบไว้นะครับ แล้วก็จะวิ่งมาที่ตัว thermo นะครับ ตัว thermo ก็จะเช็คอุณหภูมิให้ได้ตามองศาที่เขาต้องการ อันนี้คือเครื่องแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นของ Lesasha Philips Pana หรือว่าเป็นของ Remington เองนะครับ หลักการทำงานเขาจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ คือได้อุณหภูมิที่ ที่ตรงแล้วก็ตามที่ต้องการนะครับ สำหรับยี่ห้อนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ไม่ได้เขียน ไม่ได้เขียนว่าเป็นยี่ห้ออะไร แต่ผมมันมองดูแล้วเหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆ เค ซี แอล นะผมมองนะครับนี่ครับแต่ก็ไม่ได้มีบอกนะครับ นี่ครับ ก็ ในที่นี้คือสันนิษฐานว่า เช็คทุกอย่างแล้วนะครับ สายโฟมสายไฟเช็คทุกอย่างแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ค่า R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้ขาดมันก็สะพานไฟมันก็จะไม่มาแค่นั้นเองนะครับจะสังเกตว่าเรา กดเปิดปิดแล้วมันไม่เปิดปิดนะ คือสะพานไฟมันขาดนะครับ ขาดกันที่ช่วงค่า R เนี่ยเห็นไหม เพื่อนเห็นไหมว่ามันตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับตรงจุดนี้ครับมันไม่มาไงพอมันไม่มามันก็ไฟก็ไม่สามารถที่จะย้อนไปทำงาน หลอดนี้ก็ไม่ติดนะครับ แล้วก็แผ่นทำความร้อนก็ไม่ติดนะครับอันนี้คือ กระบวนการทำงานของเขานะครับ ฉะนั้น มันก็ง่ายมากนะครับสำหรับการซ่อม เครื่องหนีบผมในลักษณะนี้นั่นครับ เพื่อนก็มาวัดที่ ค่า R นะครับ นี่ครับตั้งไปที่ ตัวนี้ประมาณ สองร้อยกว่าโอห์มนะครับสองร้อยกว่าโอห์มตั้งมาที่ สองร้อยหรือร้อยกว่าโอห์มนะผมจำไม่ได้ เพื่อนเข้าไปดูที่ Data Sheet ก็ได้นะครับ เนี่ยร้อย ร้อย เค โอห์มครับผู้ผิดครับร้อย เค โอห์มนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะเพื่อนครับแล้วก็ลืมบอก เอฟ ซี ที่เข้ามาดูหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมก็ลืม บอกว่าผมตัวนี้คือผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่เปลี่ยนไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ต่อเนื่องสักนิดนึงมี เพื่อนบ้านมีอะไรเข้ามา ทักทายก็เลยมันมันเราต้องหยุดไปครับหยุดแล้วก็มาพูดคุยอะไรกันนะครับก็เลยมันไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับก็จะ พยายามเล่า ย้อนกลับไปในสิ่งที่ทำมานะครับเพราะว่ามันมัน มันผ่านมาแล้วไงเราก็ไม่อยากจะรื้อใหม่แล้วก็มาถ่ายใหม่แล้วก็ ย้อนกลับไปให้เพื่อนดูว่าโครงสร้างของ การทำงานของตัว เครื่องหนีบผมแบบนี้มันเป็นโครงสร้างที่แบบว่าไฟวิ่งเข้าไปที่ แผ่นทำความร้อนตรงๆเลยไม่ได้เกี่ยวกับการปรับอุณหภูมิอะไรเลยนะเพื่อนมาปรับปรับก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกครับเพื่อนเป็นแค่สวิตช์เปิดครั้งเดียวแค่นั้นเองครับเปิดไฟบ้านเขาวิ่งไปแค่นั้นนะครับ ให้ส่วนกดแล้วมันหลอดไฟวิ่งต่างๆนี้มันไม่ได้มีผลเกี่ยวกับการ ปรับอุณหภูมินะบอกเพื่อนไว้ก่อนนะครับในที่นี้ผมเปลี่ยนค่า R ไปแล้วนะเพื่อนครับ R ร้อยโอห์มนะครับ อ่ะผมก็จะใส่เจ้าตัว ใส่แผ่นตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แผ่นปริ้นตัวนี้นะครับ ก็ได้แค่ความรู้สึกว่ามัน <laughs> อุณหภูมิจะต้องเป็นแบบนี้นะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะเพื่อนครับ กี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายเพื่อนดูนะพอดีมีเพื่อนเข้ามา ทักทายเพื่อนบ้านนะจะไม่คุยกับเขาก็ไม่ได้นะเพื่อนครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบแล้วจะลองเทสให้เพื่อนดูครับตามหลักแล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับไม่ได้มี อะไรยุ่งยากวุ่นวายนะสำหรับเครื่องหนีบผมแบบนี้นะเพื่อนครับนี่ครับ เสร็จแล้วครับ เอาละเดี๋ยวผมก็ยึดน็อต เดี๋ยวยึดน็อต ตัวหนึ่งนะก็จะมาลองให้เพื่อนดูนะว่า มันจะเป็นอย่างที่ผม พูดหรือเปล่านะเพื่อนครับนะครับ เพราะว่ามีแค่ R ตัวเดียวแล้วก็ในฐานะช่างนะก็ ก็คือหลอกอะทำหลอกอะพูดง่ายๆครับเนี่ยถ้าเกิดมองข้างนอกนะโอ้โหนะมันเหมือนไหมเหมือนเหมือนเหมือนซูเปอร์วีไหมมีไฟตรงนี้หลอกเลยนะ ไฟตรงนี้ก็มี R ครอบอยู่ตรงจุด มีมีค่า R ครอบอยู่นะครับหลอดไฟตรงจุดนี้นะครับก็จะมีค่า R ครอบเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่า R ก็จะมาขนานกันกับตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟวิ่งมาตรงนี้ มันก็ ถ้าเกิด R ตัวนี้ดับก็ตัวนี้ก็ไม่ไปนะ R ตัวนี้ขาดตัวนี้ก็ไม่ไปเหมือนกันครับมัน มันเป็นอนุกรมกันไปในลักษณะนี้นะเขาทำ พี่จีนเราเขาก็เข้าใจคิดเนาะ ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะนี่ครับผมก็ยึดน็อตแล้วตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูนะว่าการทำงานเขาเหมือนกับ V Super Inter เลยนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ หลอดไฟติดนะ เพื่อนเห็นไหมครับ หลอดไฟตัวนี้อย่าลืมนะครับว่าไฟมันย้อนกลับไปกลับมาที่ตัว ไฟอะ ไฟไฟบ้าน เอ ซี นะวิ่งเข้ามาตรงจุดนี้ก่อนเลยนะ เห็นไหมเหมือน Super V ไหมวิ่งเข้ามาตรงจุดนี้แล้วก่อนนะครับ แล้วค่อยโค้งมาตรงจุดนี้นะครับเพื่อที่จะเริ่มการทำงานเห็นไหม ไฟมาจากจุดนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยโค้งมาจุดนี้ พอผมเปิดสวิตช์ปั๊บนะครับ เนี่ยติดแล้วนะครับ ไฟตัวนี้วิ่งย้อนกลับมาแผ่นทำความร้อนสองแผ่นนะครับไม่ต้องเร่งอะไรนะครับนี่มันก็ step เดียวนะแต่ทีนี้เราก็ต้องไปวัดองศาของแผ่นทำความร้อนนะครับว่า เขาใช้แผ่นทำความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผมก็ตีไว้ว่าไม่น่าจะเกินห้าสิบวัตต์นะครับเพื่อนครับนี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับว่ามัน มันปรับ ไฟได้อะไรได้เหมือนกันครับเห็นไหม เห็นไหมเหมือนเร่งไฟเลยนะเห็นไหม นี่ครับแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นการ กดเปลี่ยนไฟเล่นๆไปงั้นนะครับเพื่อนครับนี่ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับนี่ครับ กดบนนี้ก็ความร้อนเท่ากันนะครับ กดเล่นๆไปครับนี่ครับอันนี้คือปิดนะเออโหมดปิดนะครับ ตอนนี้ร้อนแล้วนะครับนี่ครับจับร้อนแล้วนะครับนี่ครับเห็นไหม ร้อนแล้วนะครับ นี่ครับติดแล้วร้อนแล้วนะครับนี่ครับการทำงานของเขานะครับเครื่องหนีบผมแบบนี้ครับซ่อมง่ายมากนั้นนะครับ ก็ลองทำตามครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้เพื่อนฟังทีนึงสำหรับ เอฟ ซี ที่จะซ่อมเองนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องหนีบผมราคาไม่กี่ร้อยนะพูดง่ายๆนะครับมันหลักการซ่อมก็จะง่ายมากเลยนะครับให้เพื่อนๆที่เช็คสายไฟนะครับสายไฟวิ่งเข้ามาหาหลอดไฟตรงนี้เพื่อนก็เช็คค่า R ว่า ถ้าเกิดหลอดมันดับ ไฟตัวนี้ไม่ติดนะครับเช็คค่า R ให้มันติดนะครับพอติดแล้วตัวนี้ก็จะย้อนวนกลับมาที่สวิตช์นะครับเช็คค่า R ที่สวิตช์นะครับ พอสวิตช์ติด ก็จะย้อนกลับไปที่แผ่น ทำความร้อนสองแผ่นนี้นะครับ มันก็มีแค่นั้นนะถ้าเกิดเปลี่ยนค่า R สองแผ่นนี้แล้วไฟวิ่งมาแล้ว แล้วยังไม่ติดอีกก็แสดงว่าแผ่นทำความร้อนนี้ขาดนะครับจะมีมีตัวใดตัวหนึ่งขาดนะเอานี้ นะครับก็จะมีแค่นี้ครับหลักการทำงานของเครื่องหนีบผมแบบนี้ครับคือยังไงก็ ซ่อมได้ง่ายนิดเดียวนะเพื่อนครับเพื่อนๆติดปัญหาตรงไหนซ่อมไม่ได้อะไรไงก็ ก็จะมีช่องทางในการติดต่อช่องทางในการส่งซ่อมนะเพื่อนก็ ทักไลน์เข้ามาพูดคุยหรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับก็เดี๋ยวจะตอบทุกคำถามนั้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ